หอมค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าเนาะก็รู้กันอยู่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็มี
ครับ
อืม
หลายท่านที่ลำบาก
ค่ะ
ก็พอพ่อแป๋งสมใจนึก
ครับ
คือ
อืม
ตอนนี้เรามีสิ่งของจำนวนอะไรยังไงบ้างครับพี่
อยากที่จะมาแจก อะไรนะคะ
สิ่งของจำนวนเท่าไรครับมาแจกชุมชนที่นี่
จำนวนเท่าไหร่พี่
ก็
200
ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เงินคนละ500ครับ
อาอืม
ก็ไม่นานก็ช่วยๆกันครับคือก็ต้องกระจายกันช่วยนะ
อืม อืม
ใครอยู่ใกล้ใครก็ช่วยชุมชนนั้นๆไป
มันก็มีการคัดกรองอยู่แล้วตอนที่เข้ามาคือวัดไข้นะคะแล้วก็ต้องให้
อืม
ล้างมือ
ครับ
นะคะ ตอนนี้มันก็คงเป็นวิธีเดียวที่แบบมันจะทำได้ง่ายที่สุดนะคะ
อื
ครับ
มๆๆ
ตอนนี้เราเป็นผู้ให้แล้วเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกเห็นชาวบ้านที่มาร่วมรับสิ่งของ
เห็นแววตาแล้วแบบรู้สึกดีมากอะค่ะเหมือนแบบ
ค่ะ
คือมันอาจจะไม่ได้เป็นเงินจำนวนมากมายแล้วก็อาหารไม่
ครับ
อืม
ได้จำนวนมากมายแต่ว่าเราก็เห็นถึงความแบบ ความซึ้งใจของเขาอะค่ะที่แบบเขาได้รับแล้วก็ เวลาที่เขาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบ
อืม
อืม
ซึ้งใจเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคนไทยไม่ช่วยกันเองแล้วใครจะช่วยคนที่มีมากกว่าก็ต้องให้คนที่มีน้อยกว่าพี่เป๊กเขาทำอาหารแจกทุกวันอยู่แล้วค่ะเข้า
ครับ
อ๋อ
ครัวเองผัดเองทุกวัน
เออ
ก็อย่างที่บอกครับมันคนอื่นเขาลำบากกับเราเยอะครับเราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วก็เลยทำอาหารแจกชาวบ้านแถวบ้าน
อืม
แล้วก็ขาย
<chuckles>
ทุกวัน
อาหารหาเงินเลี้ยงลูกน้องเนี่ย เพราะตอนนี้คอนเสิร์ตทำไม่ได้
เอ
อะฮะ
ธุรกิจก็แบบของ
อ
ทุกอย่างก็หยุดหมด
ที่บ้านก็ต้องหยุดหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนต้องมีคนที่ต้องดูแลกี่คนนะพี่
เยอะอะครับก็
อืม
500-600 คนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยนี่ก็เลยพี่เป๊กก็มาทำอาหารเองค่ะขายด้วยแจกด้วย
อืม ค่ะ อืม
เราจะรับมือกับยังไงบ้างครับให้ลูกน้องเออ
แต่ เราได้รับผลกระทบเยอะไหมฮะกับธุรกิจของเราอะ
ก็เยอะนะครับก็คือธุรกิจของเราส่วนใหญ่ก็หยุดแทบจะ 100% ที่2-3
ปิดหมดเลย
100%
เดือนที่ผ่านมาแล้วก็
ครับ
พนักงานเราก็พอสมควรนะครับก็ต้อง
อืม
ครับ
ช่วยๆกัน
อย่าง 500-600คนนี่คือเราต้องเยียวยาเขายังไงบ้าง
แล้ว
เราต้องดูแล
อะพี่
ก็ปกติแต่ว่าก็ ลด เงินเดือนประจำลงมาหน่อยหนึ่งอะไรแบบนี้ครับช่วยเท่าที่ช่วยกันได้ครับ
อืม อย่างการ lay off พนักงานเคยคิดเกิดขึ้นไหมครับพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มี
ครับ
อืม
ก็ต้องช่วยกันเอาให้ผ่านตรงนี้ไปได้
ครับ
อืม
ส่วนสตูดิโอเหรอฮะก็คือ2 เดือนกว่าที่ผ่านมาก็คือหยุด
สตูดิโอใช่
ค่ะ
หยุดหยุด
ปิดเลย
ก็หยุด
ครับ
เออ
ค่ะมีฉีดฆ่าเชื้อกันบ่อยมากอะค่ะคือรายจ่ายตรงฆ่าเชื้อนี่ก็เยอะเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเวลากองเข้าทีเนาะเราก็ต้องแบบระวังนะคะ
อืม
ยังไงบ้าง
ก็ต้องมีการคัดกรองแหละตรวจไข้นะคะแล้วก็การล้างมือฉีดสเปรย์แล้วก็จะต้องแบบเหมือนจำนวนอะตามที่กฎหมายกำหนดอะค่ะ
50 คนเราก็ต้องตรวจเช็คด้วย
ค่ะ
ครับ ตัว
อืม
ในมุมของเจ้าของกิจการค่ะพี่แน่นอนว่ามันจะต้องมีความเดือดร้อนมาก
พี่เป๊กพี่
ค่ะ
เลยสำหรับเรานี่เราบอกได้ไหมคะพี่ว่าเราเดือดร้อนยังไง
เสียหายไปเยอะขนาดไหนครับพี่สำหรับ
คือ ต้องพี่เป๊กอะ เรื่องธุ
คือมัน
<chuckles>
รกิจ
จะบอกเป็นตัวเลขก็ไม่ได้ครับแต่ก็คือก็
ครับ
อย่างที่บอกว่ารายได้ที่มันเคยได้จากธุรกิจมามันก็หยุด 100% มา2
ค่ะ
เดือน3 เดือนแล้วก็แค่เงินเดือนพนักงาน400-500
เออ
คนเราก็ หนักเหมือนกัน
อืม ค่ะแอบหนักใจไหมพี่
ครับ
ก็มันก็กำลังจะค่อยๆคลี่คลายนะครับเราก็คิดว่ามันก็คงจะกลับมาเหมือนเดิมเร็วๆนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ดี
อืม อืม
ตอนนี้
ต้องมีปรับแผนยังไงไหมพี่แบบ
เออ
New Normal อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะครับเยอะ ก็ ปรับตาม ที่เขาตามกันอยู่เนี่ยก็พยายามอยู่ครับก็ยัง
อืม
อย่างโรงแรมเราก็ไม่รู้จะปรับไงมันก็ต้องรอนักท่องเที่ยวมาอะไรต่ออะไร
ครับ
ค่ะ
ก็พยายามอยู่ครับ
อืมอย่างธุรกิจที่รับผลกระทบมากที่สุดคือจะเป็นอะไรอะพี่
ก็ส่วนใหญ่จะเรื่องโรงแรมเนี่ยมากมาก
โรงแรม
พนักงานเยอะด้วยค่ะแล้วก็ต้องหยุดไปเลย
อืม
ครับ
เออ
ค่ะ
เราได้มีปรับแผนเหมือนโรงแรมอื่นไหมครับที่เขาเอาพนักงานแบบมาขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวพี่เป๊กเองก็
ก็เราก็ถือโอกาส renovate อะไรหลายๆอย่างในโรงแรมนะครับ
อ๋อ คือปรับปรุง
อืม
แล้วก็ครับแต่ก็พนักงานก็เข้าใจเราดีครับก็ช่วยกันทุกคนแหละ
ใหม่
อืม
ก็ขอให้ผ่านตรงนี้ไปได้เร็ว
อย่างแขกที่พักหลังจากนี้ค่ะเราต้องมีการคัดกรองยังไงบ้างอะพี่
คนที่พักเหรอครับ
คนที่จะเข้ามาพักอะค่ะ
ก็เป็นปกติของตามกระทรวงสาธารณสุขที่เขากำหนดให้เราทำอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
อืม
คิดว่าเราน่าจะผ่านช่วงที่แบบเลวร้ายที่สุดมาแล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่มแบบ
เนาะ
ไปในทางที่ดีก็คือคนไทยทุกคนช่วยกันจริงๆถือว่าเป็นประเทศที่ให้ความร่วมมือกันได้ดีมากเลยนะคะคือการที่เป็นคนขี้กลัวก็ดีเหมือนกันนะคือเราก็กลัวที่จะเป็นโรคกลัวที่จะติดโรคเพราะฉะนั้นทุกคนก็ล็อกดาวน์ตัวเองอยู่บ้าน
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ให้ความร่วมมือเพราะฉะนั้นเมืองไทยเราก็เห็นได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในโลกที่แบบจำนวนคือลดอย่างรวดเร็ว ค่ะ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคครับ ครับ